ในลำดับต่อไปค่ะจะต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านวิทยากรท่านต่อไปนะคะก็จะเป็นท่านดร.พชรเครือวิทย์ค่ะจากภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ด้านบนเวทีกับเราแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอขอบคุณท่านดรนพสิทธิ์ และก็ดรณัฐพลนะครับที่ที่ให้มุมมองวิสัยทัศน์ของของในมุมมองของ regulator นะครับ ก็เป็นวิสัยทัศน์ที่ที่ที่กว้างมากเลยนะครับ แล้วก็ ตัวผมก็เป็นตัวแทนนะครับของ user นะครับ ในมุมมองของวิศวกรที่ที่จะต้องใช้งานในในการ ในเรื่องของวันนี้นะครับ ในเรื่องของอนาคตของอากาศยานไร้คนขับในงานวิศวกรรมนะครับ มันจะมีคำหนึ่งนะครับที่เราเรียกกันว่า สิ่งแวดล้อมสร้างสรรค์นะครับ หรือว่า built environment นะครับ built environment เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือสิ่งแวดล้อม แต่ไม่ได้สิ่งแวดล้อมหมายถึงว่าเป็นต้นไม้หรือเป็นธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา แต่กลายเป็นว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่ถูกสร้างด้วยมือมนุษย์นะครับ ซึ่งวิศวกรของเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนสร้างเมืองนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเมืองเนี่ยก็ประกอบไปด้วย อาคารบ้านเรือนนะครับ พื้นที่สีเขียวนะครับ Public Transport Infrastructure น้ำประปาไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ รวมถึงระบบ Management ในเรื่องของ Smart City และแน่นอนครับในเมืองของเรานะครับ เวลาเราอยู่ร่วมกัน มันก็จะมีในเรื่องของการรับมือของภัยพิบัตินะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยวิศวกรเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้อง แข่งขันท้าทายกับปัญหาเหล่านี้นะครับ เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้นะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีของในเรื่องของ Digital Core ผมเข้าใจว่าทุกท่านในที่นี้นะครับ น่าจะมีพื้นฐานในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เทคโนโลยีของอากาศยานไร้คนขับเนี่ยเราเปรียบเสมือนในเรื่องของ Digital Core นะครับ สิ่งที่เราต้องการแก้ไขในเรื่องของเมืองเราก็คือ City Strategy ประกอบไปด้วย ห้า โดเมนด้วยกัน หนึ่ง นะครับในเรื่องของ governance ผู้กำกับดูแลบ้านเมืองเรา สอง ในเรื่องของ economy นะครับเรื่องเศรษฐกิจ สาม ในเรื่องของ transport สี่ ในเรื่องของทรัพยากรนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อม ห้า เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของประชาชนนะครับ Key หลักนะครับในการเกิด new business ขึ้นมาใหม่นะครับ มันเกิดจากการ cross industry นะครับ มันเกิดการผสมผสานกันระหว่างอุตสาหกรรม ถ้าเรามีจุดเริ่มต้นด้วย digital core ที่แข็งแกร่งนะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยในการทำงานของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ cross เข้าไปกับส่วนงานของ governance นะครับ เราก็จะได้เป็น solution เช่น เราใช้อากาศยานไร้คนขับเนี่ยในการใช้งานด้าน search and rescue นะครับ หรือในด้านของ economy หรือเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ใช้ในเรื่องของการทำแผนที่ mapping นะครับ ดูจำนวนประชากร ดูค่าใช้จ่ายนะครับ หรือทำเป็นข้อมูลด้าน จี ไอ เอส นะครับ หรือเราใช้เทคโนโลยีของโดรนนะครับ cross industry เข้าไปในส่วนของ transportation นะครับ เราก็จะเกิดเป็น business ขึ้นมาในเรื่องของ drone taxi service นะครับ หรือในเรื่องของ agriculture หรือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็ประยุกต์ใช้โดรนเนี่ยนะครับ ทดแทนคนที่จะต้องให้คนเข้าไปเสี่ยงในการฉีดยาพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ รวมถึงเรามีอุปกรณ์ที่โดรนเนี่ยสามารถถ่ายภาพแล้วก็วิเคราะห์นะครับในเรื่องของอา ประสิทธิภาพการเติบโตของพืชนะครับ และสุดท้ายนะครับ การที่โดรนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคนนะครับในเรื่องของด้านการบันเทิงก็ตาม ในเรื่องของ Photography หรือใช้ในเรื่องของ Utility Inspection นะครับ โดรนเหล่านี้เนี่ยก็มาช่วยตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านนะครับ รวมถึงด้านการ Delivery ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Delivery อาหาร หรือ Delivery สิ่งที่ มีความสำคัญ เช่นอวัยวะหรือว่าเลือดต่าง ๆ นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นแล้วว่าศักยภาพของเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ ถ้าเรานำไป cross กับ industry ต่าง ๆ นะครับ มันจะเกิด new business ขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีศักยภาพมาก ๆ นะครับ ทีนี้เรา มันก็จะมีคำถามนะครับว่าแล้วประเทศไทยเราพร้อมมากแค่ไหน กับการใช้เทคโนโลยีในโดรนเนี่ยในงานวิศวกรรมนะครับ หน่วยงานแรกเลยที่มีการตื่นตัวนะครับ ก็คือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ออกมาตรฐานการสำรวจอากาศยาน ด้วยอากาศยานไร้คนขับเพื่องานวิศวกรรมนะครับ หน่วยงานที่สองนะครับ ก็คือกรมที่ดินซึ่งมีหน้าที่โดยตรงกับการรังวัดเลยนะครับ เขาก็ยอมรับเครื่องมือตัวนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการใช้งานนะครับ ด้านการรังวัด นะครับ และหน่วยงานล่าสุด ที่ใช้งาน นะครับ ก็คือกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ เป็นหน่วยงานโดยตรงเหมือนกันนะครับ ที่ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีโดรนเนี่ยเข้ามาสำรวจผังเมืองนะครับ ทีนี้เรามองเห็นแล้วว่า ขนาดหน่วยงานราชการเขายังเปิดรับเทคโนโลยีนี้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วทีนี้โอกาสในการทำงานเราจะมีในเรื่องอะไรบ้าง นะครับ Process นะครับ Cycle ของการทำงาน เราจะประกอบไปด้วยหนึ่งเลย เราตั้งต้นด้วยเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีของโดรนเขาก็มีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ในเรื่อง Flight Time นะครับ ในเรื่องของ Optical อ่า Obstacle Avoidance นะครับ ป้องกันการชนนะครับ หรือเทคโนโลยีของ Payload นะครับ อุปกรณ์กล้องที่มีความละเอียดสูง ๆ นะครับ อุปกรณ์เลเซอร์สแกนที่มีความแม่นยำสูงนะครับ เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเขาถูกพัฒนามาเรื่อย ๆ นะครับ step ที่ สอง ในเรื่องของ principle นะครับ หรือ theory เรานำข้อมูลนั้นเนี่ยมา process นะครับ ด้วยหลักการอะไรนะครับ เรามีหลักการและทฤษฎีรองรับไหมนะครับ ในการบินส่วนทับซ้อนทำไมต้องทับซ้อนมากหรือน้อยนะครับ ในส่วนเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการวิจัยนะครับ รวมถึง resolution ของภาพที่เราต้องการกับข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เราจะมีการดีไซน์ไฟความสูงเท่าไหร่นะครับ ถึงจะได้โจทย์ตามโจทย์ที่เราต้องการ สุดท้ายการที่เอาข้อมูลมา process นะครับ เรา process ด้วยอัลกอริทึมแบบไหนนะครับ แล้วมันมีการปรับปรุงทำให้ข้อมูลมันดีขึ้นได้ยังไงนะครับ part ต่อมาคือ part ของ practice นะครับ part ของ practice ก็คือการทำงานหน้างานจริงนะครับ ก็คือเป็นการออกสำรวจจริงภายใต้กฎระเบียบนะครับของ regulator ที่เขากำหนดว่าเราจะต้องบินอยู่ในพื้นที่นะครับที่ที่ถูกกำหนดไว้นะครับ process สุดท้ายนะครับเป็น process ของ standard นะครับ เมื่อเราได้ผลการวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องมาประเมินว่าข้อมูลนั้นเนี่ยมีมีความแม่นยำเท่าไหร่นะครับ มีค่า error ยอมรับได้ไหมนะครับ วงจรเหล่านี้นะครับ เมื่อเราได้ product output ออกมา เราถึงจะได้เป็นแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ในในงานอุตสาหกรรมวิศวกรรมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของ Digital Construction ในยุคปัจจุบันนะครับ ในส่วนของผมเองเนี่ยที่เป็นวิศวกรโยธานะครับ เราได้ประยุกต์ใช้งานในเรื่องของเทคโนโลยีโดรนเนี่ยเข้ามาในงานก่อสร้างนะครับ เรื่อง construction นะครับ หัวข้อที่ หนึ่ง เลยคือเรื่อง land land survey นะครับ เป็นเรื่องธรรมดามากที่ใช้โดรนในการสำรวจพื้นที่นะครับ แล้วก็วางแผนการทำถนนแล้วก็สรุปเรื่อง progress ความคืบหน้าต่างๆของงาน ปัจจุบันทุกวันนี้วิศวกรใช้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะครับ อันดับที่สองนะครับในเรื่องของการที่เราก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ โครงสร้างมีการใช้งานไปผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ต้องมีเกิดการเสื่อมสภาพนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าส่วนหน้าของอาคาร หรือว่าเรียกว่า facade นะครับ มันควรจะต้องมีการตรวจสอบนะครับ จากพรบ ควบคุมอาคารนะครับ มีการระบุไว้ว่าตัวอาคารเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบทุกๆปีนะครับ แต่เนื้อหาที่ระบุภายในกฎหมายนะครับ ยังไม่ได้มีการบอกว่าเราจะต้องตรวจสอบภายนอก นะครับ อันนี้เป็นกรณีหนึ่งที่ถ้าเราเกิดเหตุการณ์กระเบื้องหลุดเนี่ยนะครับ ตกใส่ประชาชนข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมี โอกาสที่จะเกิดความสูญสูญเสียนะครับ หรือว่าเกิดการเสียหายต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของการใช้โดรนในการ inspection ตัวอาคารนะครับ ซึ่งนึกภาพถ้ามี new business ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้ว ลองพิจารณาดูจำนวนตึกสูงในกรุงเทพมหานครนะครับ มันจะมีปริมาณงานเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น business ที่น่าสนใจ ส่วนถัดมานะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมได้ไปดูนิทรรศการใน Digital Construction Week นะครับที่ลอนดอน นะครับเขาก็มีการประยุกต์ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีอากาศยานนะครับมา Monitoring เกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าของการทำงานของวิศวกรรมนะครับ ประกอบกับในเรื่องของการเช็คความถูกต้องนะครับในการก่อสร้างนะครับ ส่วน Future Application นะครับ นอกจากที่เราจะได้ข้อมูลที่มีความแม่นยำและถูกต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามมาตรฐานการสำรวจแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เราไปใช้ยังไงต่อได้บ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเราไปใช้ในเรื่องของ damage extraction นะครับ ถนนต่างๆเนี่ยนะครับ มีรอย ความเสียหายของพื้นผิวถนนนะครับ หน่วยงานที่ดูแลเขาจะต้องมีการประเมินว่า พื้นทางที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาเนี่ย จะต้องมีการ ซ่อมแซมภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่สองในเรื่องของ Automate Automate Crack Detection นะครับ เรามีการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในการ detect แล้วก็ classify ประเภทรอยร้าวออกมานะครับ นะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของการจราจร หรือในเรื่องของชีวิตก็อาจจะมีผลนะครับงั้นเนี่ยการที่เราใช้ประยุกต์ใช้โดรนในการ inspection นะครับ ก็จะมีประโยชน์อย่างมากนะครับ รวมถึงมันเป็น digital core ตัวใหม่นะครับ ที่จะ transform ในการทำงาน จากเดิมไปเลยนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดในมุมมองของของ ผมเองที่เป็นวิศวกรนะครับ ก็อยากจะเรียนนำเสนอให้ทุกท่านได้ได้เห็น รูปแบบการทำงานนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นท่าน regulator นะครับ จะมีความเห็นอย่างไรก็แนะนำได้ขอบคุณมากครับผม
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านดร.พชร เครือวิทย์นะคะ จากภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะ